สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจกสูตรการทำกุ้งอบวุ้นเส้นแบบเส้นเหนียวเหนียวนุ่มๆกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา กดกระดิ่งให้เป็นรูปบินแบบนี้ เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมวิดีโอใหม่ๆของทางช่อง
วิธีการทำให้ดูใต้คลิปด้านล่าง เรามาดูส่วนผสมกันค่ะ ซอสหอยนางรม กระเทียม ข่าอ่อน รากผักชี พริกไทยดำ ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วดำ น้ำตาล ตั๋งโอ๋ วุ้นเส้น หมูสามชั้น น้ำมันงา และกุ้งสด เรามาทำน้ำปรุงกัน นี้คือส่วนผสม เริ่มต้นด้วยน้ำเปล่า ตามด้วยน้ำตาล ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วดำ น้ำมันงา และซอสหอยนางรม คนให้เข้ากัน จากนั้นเรามาทำการตัดหัวกุ้งออก และขาหน้า หลังจากนั้นนำตัวกุ้งเข้ามาแช่ในน้ำปรุง เพื่อที่จะให้น้ำปรุงซึมเข้าไปในตัวกุ้ง ขั้นตอนต่อไปทุบกระเทียม และรากผักชี ข่าอ่อนหนาประมาณนี้ หลังจากนั้นเรานำพริกไทยดำมาตำพอหยาบ จากนั้นเรานำหมูสามชั้นมาผัดจนน้ำมันออกโดยใช้ไฟอ่อน ใส่ข่าอ่อน กระเทียม รากผักชี และพริกไทยดำคนให้เข้ากันค่ะ แล้วนำกุ้งลงไปผัด จากนั้นเทน้ำปรุงที่เราได้เตรียมกันไว้ ตามด้วยเส้นที่เราได้แช่ทิ้งไว้ มนุษย์ เอ๊ะ ไม่ใช่ คนให้เข้ากัน
หลังจากที่คนให้เข้ากันดี นำตั๋งโอ๋ใส่ลงไป และปิดฝาอบ อบทิ้งไว้โดยใช้ไฟอ่อนประมาณ 5 นาทีค่ะ
หลังจากนั้นหน้าตาของนางก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
กลิ่นหอมหอมเพราะว่าพวกเราใช้น้ำมันงา
เรามาตักเสิร์ฟกันค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นต้องทานเลยหลังจากทำเสร็จ เมนูนี้ง่ายมาก เพียงใช้กระทะไม่ง้อหม้ออบ
รอรับชมเมนูใหม่ๆของทางช่อง เจอกันเมนูหน้าค่ะ บ๊ายบาย